หลังจากได้ไปร่วมกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศทดลองสมรรถนะนิสสัน เทอร่า รถยนต์แบบ เอส ยู วี ที่พัฒนาขึ้นมาบนพื้นฐานโครงสร้างของรถกระบะนิสสันนาวาร่าที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้ ผ่านมา สี่ เดือนทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย ได้จัดทริปให้ลองนิสสันเทอร่าเวอร์ชันไทย ที่ได้รับการติดตั้งขุมพลังใหม่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตร เทอร์โบคู่ ผ่านภูมิประเทศที่เป็นทางขึ้นเขาสูง และการทดสอบบนเส้นทางออฟโรดที่จังหวัดเชียงรายค่ะสำหรับทริปนี้ทางนิสสันได้นำเทอร่ามาลองขับ สอง รุ่น คือรุ่น สองจุดสาม วี แอล ขับเคลื่อน สอง ล้อ และรุ่น สองจุดสาม วี แอล ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งความแตกต่างของรถทั้งสองรุ่นนี้ นอกจากระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ทำให้น้ำหนักตัวของรุ่น โฟร์ Wheel หนักกว่ารุ่น ทู Wheel อยู่ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมแล้ว ก็จะเป็นการใช้สีภายในห้องโดยสาร และเบาะนั่ง โดยในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อจะเป็นสีดำ ส่วนในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อก็จะเป็นสีน้ำตาล และมีระบบช่วงออกตัวบนทางลาดชันเฉพาะช่วงรุ่น โฟร์ Wheel เท่านั้นค่ะ ในช่วงทดลองขับ การทดลองขับระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เริ่มต้นจากตัวเมืองเชียงราย มุ่งสู่พระตำหนักดอยตุง ถ้าเทียบกันในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรตัวใหม่ กับเครื่อง สองจุดห้า ลิตรตัวเดิม จุดที่ประทับใจของเครื่องยนต์ตัวใหม่ ก็คือสามารถทำอัตราเร่งช่วงออกตัวได้อย่างว่องไวขึ้น เนื่องจากการใช้เทอร์โบตัวเล็กมีน้ำหนักเบา ที่สามารถสร้างแรงอัดอากาศ เข้าสู่กระบอกสูบได้เร็วขึ้น ตั้งแต่ความเร็วรอบต่ำๆ ส่งผลให้ที่ช่วง หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร สามารถเรียกแรงบิดออกมาใช้ได้มากกว่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร ถึง หนึ่งร้อย นิวตันเมตร และเมื่อความรอบสูงขึ้น เทอร์โบลูกใหญ่ยังช่วงสร้าง และรักษาแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรไว้ได้ ในช่วงความเร็วรอบที่กว้าง ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนการทำงานของระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดในโหมดอัตโนมัติ ช่วงขับขึ้นดอยช้าง ที่มีเส้นทางลาดชัน และโค้งหักศอก ก็มีจังหวะการเปลี่ยนอัตราทดที่ราบเรียบต่อเนื่อง หรือถ้าผู้ขับจะเปลี่ยนมาใช้โหมดการเปลี่ยนเกียร์เองก็ใช้ได้ง่าย ด้วยการโยกคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งบวกลบค่ะสำหรับอัตรากินน้ำมันเฉลี่ยเมื่อวิ่งทางไกลอยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร การตอบสนองของพวงมาลัย แม้จะมีการปรับอัตราทดลดลง เพื่อให้มีการตอบสนองได้เร็วขึ้นกว่าของนาวาร่า แต่โดยส่วนตัวยังรู้สึกว่าต้องใช้แรงสาวพวงมาลัยเยอะ และยังไม่ค่อยกระฉับกระเฉง ในเรื่องของทัศนวิสัยเทอร่ามีจุดอับ ตรงเสาหลังคาด้านหน้าขวาที่หนามาก และกระจกมองหลังที่ใช้จอแสดงภาพจากกล้องหลังนั้น ในบางมุมยังมีภาพสะท้อนของกระจกหลังเองซ้อนทับกับมีความละเอียดของจอแสดงภาพที่ยังไม่คมชัดนัก กับการแสดงภาพจากกล้องโดยรอบตัว รถก็มีขนาดเล็กตามขนาดของกระจกมองหลัง ถ้าเปลี่ยนมาแสดงภาพด้วยจอของระบบเครื่องเสียง ก็น่าจะให้มุมมองที่ชัดเจนขึ้น สำหรับนิสสัน เทอร์ร่าที่ประกอบและขายในบ้านเรา มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่น ราคาระหว่าง หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ